ของเรานี่นะครับเอาละคงจะเริ่มละนะครับเนาะ มาบริจาคให้เอาต้นไม้หมายเอาชื่อนะครับมาเป็นเจ้าเก่าเจ้าสถาน นะครับ เดี๋ยวจะเอารายชื่อมาประกาศ นะครับเนาะ ตอนนี้ก็พอเป็นท่อนกันก่อนนะครับ
เป็นท่าบริหารร่างกายด้วยนะครับที่ฟ้อนเจิงนะครับ นี่วัย 50 60นี่นะไปทางซ้ายกำไปทางขวากำ เดี๋ยวจะไว้พยอินพยาผม เป็นการบริหารร่างกายการฟ้อนเจิงชุดนี้ครับเรา เหมือนกับคนจีนนี่แหละ ท่าหมุนๆนี่เป็นท่าที่สองครับพ่อกับยอเขา เจ้าของเป็นข้ามาข้ากันกัน ควักซ้ายควักขวา ซ้ายทีซ้ายที่สองขวา ผมก็ว่าเอาวนไปเรื่อยๆครับเนี่ย ต้องจำนี่ถ้าอยากได้อยากจบนี่หวาไปซ้ายของหวาไปทางขวาของ มันมีหลายท่าครับ ครับสังเกตด้วยนะ บริหารกล้ามเนื้อ ไว้ผู้สูงอายุกันเลย ฟังเสียงกลองจะเล่งจะว่าไปเลยครับเลยนะครับพี่น้องครับ นายช่างธนงไทยลังกา ซาวแอนไลท์ ตอนนี้ข้อจะไปรับเกียร์ กวักไปทางซ้ายครับเอ้ากวักไปทางขวาครับ นั่น ปัดไปทางบนปัดไปทางหลังแล้วนี่นะ แต่ท่าแบบนี้นะครับชื่อมาจากมอแต่ผมจำไม่ได้ <laughs> ผมจะว่าไปตามมือนะ ห้ามด่ากันนะ ครับ ตอนนี้เฮาก็อู้กั๋นไปม่วนๆ ครับ ต๋ามทำนองของเฮา อนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงาม ฟ้อนเจิง ฟ้อนดาบ นะ กลองสะบัดชัย นี่ถ้าตบบ่ผาบ นี่ตบไปตาง ตบไปหลัง เอาลอดแข้งลอดขา เปิ้นฮ้องตบบ่ผาบกั๋นเนาะ อนุรักษ์กั๋นไว้นะครับ ของตี้จะเสื่อมจะหายก็หายไป ของจะเสื่อมหายไป บ้านเฮาอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามตางภาคเหนือ แต่ละท้องที่จะบ่เหมือนกั๋น ท้องถิ่นบ่เหมือนกั๋น มีทุกบ้านครับ ประเพณีวัฒนธรรมคือสิ่งอันดีงามตี้เฮาประสบก๋ารณ์ทุกวันเนี่ย เช่นประเพณีก๋านกิ๋น ประเพณีก๋านแต่งก๋าย ประเพณีวัฒนธรรมและก๋านพูดก๋านคุยเนาะ บ้านเฮาอู้กำเมืองนี่แหละครับเนาะ ฟาดหัวเข่าซ้ายกำๆ เนาะ นั่นน่ะ ขวาอะ เดี๋ยวพอถ้ามือกลองนะ ก็จะวิ่งโจนกลองนะ ถ้าใก้จบนี่ ฉากจบนี่ มือกลองมันจะกระโดดขึ้นตีกลองรอบหนึ่ง เอาซ้าย เอา ขวา เอาหน้า หน้า เอา จบแน่นอนครับ เสียงตบมือครับ ขอมือกลองครับ ครับ ก็เป็นการแสดงของฟ้อนเจิง เอาละ มือกลอง เอา เอา ศอก ศอก ทุบดิน นั่น เอา ว่าเถอะ หัวโจรกำ ตะแมงบ่ลงไปพลาดนะ ผมถีบคันไดอยู่เนี่ย ครับ ขอเสียงตบมือให้กันครับพี่น้องครับ ครับ ในการนี้ขอตัวแทนรับ